คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยผมกลับมาแล้วก็โคตรบ็อบ Channel เพื่อนนะวันนี้ก็มาลุยกันในทุน สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผมนะ ก็จะมาซื้อฟรีเกมยาวๆแล้ววันนี้จัดฟรีเกมซื้อฟรีเกมกันแบบจุกๆแน่นๆเลยวันนี้นะครับเริ่มที่ต้นที่ bet สี่ซื้อมาก่อนสองร้อยบาทแล้วกันนะครับผมประเดิมมาก่อนเลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจะเกลือไหมหรือว่าจะแห้งหรือว่าจะรวยตั้งแต่ต้นเลยก็มาดูพร้อมๆกันนะครับผมนะโอเคนะแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยใครผ่านเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง กด sub ไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆที่จะมีในอนาคตนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคลุยครับวัยรุ่น มาสิบหมุนแรกกับสองร้อยบาทที่เราซื้อไปกับ bet สี่ดูซิมันจะทำกำไรให้เราได้ไหม ผมไม่หวังกำไรนะตอนนี้ผมหวังทุนก่อน จริงเพราะว่าอะไรวะ การซื้อ bet สี่เนี่ยนะ โอกาสที่ผมได้นะน้อย คนอื่นผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับคนอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะ การที่มันได้ทุนเนี่ยหรือมันได้กำไรเนี่ยหาได้ยากเลยน่าจะถ้าตีเป็นสิบครั้งน่าจะมีประมาณสัก สี่หรือสองหรือสามได้ประมาณนี้ที่ได้นะนอกนั้นก็คือเกลือนะครับผม เออผมจะค่อยไปได้แบบ bet สูงๆหน่อย bet น้อยผมนานๆทีอ่ะจริงๆเห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้ว สองร้อยผมเป็นไง หายไปดีนะแปดสิบบาทเองนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรฮะใจสู้ครับผมวันนี้ตั้งใจมาแล้วเอาให้สุด คือตั้งใจมาแล้วเอาให้สุดเว้ยหมดไม่หมด เอ้ยไม่ใช่ดิหมดหรือได้ยังไงไม่สำคัญนะคือเราตั้งใจมาแล้วไงเรากำเงินมาแล้วว่าอ่ะวันนี้ มึงเจอกูกูจะซื้อฟรีเกม ก็ตามนั้นนะรับสภาพรับผลกันไปจะออกยังไงผมรับได้หมดโอเคไหมวันนี้ผมจะไม่หัวร้อนนะ เล่นชิวๆเล่นให้มันสนุกกันไปแล้วกัน อืม ผมไปทะเลมาช่วงนี้ คือแบบว่าร้อนเหี้ยๆอยากจะหนีลมร้อนไปเที่ยวบางแสนสุดท้ายร้อนกว่าเดิม ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมไปเที่ยวมาเส้นนั้นเลยบางแสนศรีราชา พัทยา กลับกลับมานอนยาวๆ สุดท้ายแล้วมันออกไปใช้ตังค์เฉยๆนะครับผม เปลี่ยนที่นอนเฉยๆนะ ร้อนเหมือนเดิมทะเลร้อนชิบหายสกปรกด้วย ทะเลบางแสนคือเล่นไม่ได้อะสภาพไม่ไหว มาเงินมารวมดอกนี้หนึ่งร้อยหกบาทครับผมยังอยู่ที่เดิมนะกับคำว่าขาดทุน นะฮะเริ่มจมแล้วเหมือนจะไม่ค่อยไหวแต่ใจมันสู้เหมือนเดิมไปต่อดีครับผมไม่ได้ก็เลิกแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรฮะลุยเพื่อนๆช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับผมเพื่อนๆผ่านมาแล้วเดือนแห่งความสนุกเดือนหรรษาใช้เงินกันมาเยอะเลยใช่ไหมฮะโอ้โห วันลงวันไหลนี่มีบ่อยจัดนะฮะเงินในกระเป๋าผมก็ไหลไปตามวันไหลนั่นแหละ ชิบหายมาดอกนี้เปิดสวยๆมาดิ จริงๆเดือนเมษาเป็นเดือนที่สุดยอดนะสำหรับผมชอบนะแต่เสียดายนะคือมันร้อนเกิน ค่าไฟผมก็ขึ้นยับเลย ผมเคยบ่นให้ฟังแล้วแหละว่าเออมันปกติค่าไฟบ้านผมเนี่ยอยู่ประมาณ พันเก้าร้อย สองพัน นะ เดือนนี้ซัดไป สี่พันเจ็ดร้อย นะผมผมเองผมเองก็งงบอกเลยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเปิดแอร์ทั้งวันเลย อยู่ไม่ได้จริงนะไม่เปิดแอร์เนี่ยมันร้อนเกินนะครับใครอยู่ได้อยู่ไปครับผมอยู่ไม่ไหวจริงๆ เออเพราะเพราะเพราะว่ามันมีแอร์ไงมันเลยแบบมันเลยไม่ไหวอะถึงว่าถ้าแบบอยู่แบบไม่มีแอร์เออมันก็เข้าใจได้ว่า ไม่มีให้ทำไงเนาะแต่อันนี้มันมีไงมันก็ต้องเปิดซะหน่อย ก็ตามนั้นนะผมรับค่าไฟจุกๆเอ้ยแล้วไม้นี้มาฮะ ซื้อรอบนี้กำไรอยู่ครับผมยี่สิบเอ็ดบาทครับผม ถือว่าได้อยู่นะ บอกแล้วมันยากนะ ได้ก็ดีใจแล้วแหละนะครับผมยี่สิบเอ็ดบาทก็ไม่เป็นไรฮะ ไปครับผมเงินรางวัลรวมดอกนี้มาสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะถือว่ากำไรมาเลย เออแต่ยังไม่ได้ทุนเลยนะเพื่อน โอ้โหก็จัดไปต่อเลยละกันนะครับผมดื้อนะจะเอาให้ได้อะบอกเลยคือถ้าไม่ได้ก็ผมหมดไปแค่นั้นเองนะครับผมผมมาด้วยใจแน่วแน่มากวันนี้คือเอาตึงเลยว่างั้น พูดได้เลยว่าจัดตึงจึงตึงเลย มาดูซิว่าไม้ไหนมันจะแตกหนักวะไม้เมื่อกี้ได้มายี่สิบเอ็ดบาทนะมาดูกันว่าไม้นี้จะได้ไหม เออ ขอเหอะขอให้มันได้เหอะจริง ขอให้มันได้เหอะจริงเอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนห้าสิบหกบาทเหล่านี้ยังไงเก็บคุณเข้ามาแล้วยังไงไหลหรือเปล่า ไหลต่อหรือเปล่าฮะ สามหมุนสุดท้ายครับผม สองหมุนสุดท้ายครับผม โอ้โหดอกนี้สวยเลยสวยเลยครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทก็ต้องอย่างนี้ดิเพื่อน โอ้โห มาแล้วฮะหนึ่งในสิบของผมมาแล้วฮะดอกจังๆดอกโดนๆนะหลังจากอดทนกันมานานนานอดทนกันมานานสุดท้ายมันก็ออกให้แล้วว่ะทุกคน สุดท้ายมันก็ออกให้ว่ะทุกคนมาแล้วฮะ โอ้โหซื้อฟรีเกมได้หลักพันแล้ววะเฮ้ย เชี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนะ ลุยต่อดิอย่างงี้โถเอ้ย ต้องเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเว้ยมาแล้วเว้ยเงินรางวัลรวมดอกนี้ หนึ่งพันเจ็ดสิบสามบาทนะผมสวยฮะซื้อสองร้อยเท่านั้นเองกำไรแปดร้อยโอ้โห สุดยอด ได้ทั้งทุนได้ทั้งต้นนะดอกนี้ครับกำไรเน้นๆนะเพื่อน โอเคครับผม ได้เวลาที่จะเปิดประตูลุยต่อสู่ความก้าวหน้าก้าวไกล ยังไงฝากเลือกก้าวไกลกันด้วยเอ้ยคนละเรื่องเดียวกันแต่เลือกก้าวไกลด้วยนะเพื่อนๆนะเลือกแบบยี่สิบแล้วครับผมแล้วลุยต่อเลยฮะ ยังไง ยังไงขอดูทรงหน่อยยังไงขอดูทรงหน่อย โอ้โห เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิเพื่อน อือหืออือหืออือหือ โอ้โหว่าวรัวๆว่าวรัวๆว่าวรัวๆเลยดิ เอ้ยไอ้หนุ่มเอาหน่อย ตัวต้องกลับไปซื้อเหรอ ขอเล่นก่อนได้ไหมอย่าพึ่งขอหมุนเองหน่อย ขอหน่อยโอ้โหเหี้ยเขียวแถวสองอ่ะถ้าเข้าแล้วหวานเจี๊ยบ แล้วเคดอกนี้เอาให้เจ็ดสิบสองบาทว่ายังไงวัยรุ่น เขียวมาอีกเจ็ดสิบสองบาทว่ายังไงวัยรุ่น โอ้โหไม่ไหลต่อฮะ ขอคืนพันคืนก่อนได้ไหม ขอคืนพันคืนก่อนได้ไหมวัยรุ่น ถือว่าพี่ขอไอ้น้องถือว่าพี่ขอไอ้น้องยังไง โอ้โห เริ่มตึงแล้วเอาไงดีวะเพื่อน เพื่อนคิดว่าเอาไงดี ผมเริ่มลังเลแล้วเนี่ยเอ้ยคิวแถวแรกคิวแถวแรก โอ้โหเหี้ย ถามจริง หลุดได้ไงเมื่อกี้ไอ้เหี้ย หลุดได้ไง คือไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้นะ โอ้โหเย็ดเคมึงหลุดซะงั้นเลยอ่ะ แล้วดอกนี้มาว่าไงฮะ สิบมาดอกนี้ว่าไงเขียวแถว ลงมาดอกนี้สองร้อยสิบบาทโอเคสวยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเออ ให้มันได้อย่างงี้ คอยใจชื้นหน่อย โอ้โหนึกว่าจะแห้งได้กลับไปตามทุนใหม่ไม่เอานะเสียเวลา เออมาดิมาดิมาดิเพื่อน อืมเริ่มไม่มีจุดหมายเริ่มเล่นไปเรื่อยแล้ว <laughs> แต่ยังมันอยู่ยังมันอยู่เพื่อนยังได้อยู่นิดนึงนะยังได้อยู่อีกนิดนึงอะแล้วเข้าฟรีเกมดอกนี้สวยโอเคเสียผลฟรีเข้ามาเลย bet ยี่สิบไม่ต้องซื้อ มาจบที่ที่ที่ bet สิบนี้หรือเปล่า <laughs> ลิ้นรัวไปเลยทุกคนขอไปฮะ ดูซิว่าจะจบไหมโอ้โหจบแล้วแหละดูทรงผมพอใจแล้ว ได้แล้ว ได้แล้วแหละสิบต่อสามมา อ๋อโห ถ้าสิบต่อสามเข้านี่บอกเลยหวานเจี๊ยบทนทนดูดิสิบมารอเพียบเลยนั่นน่ะแถวหนึ่งแถวสองแถวสี่แถวห้าแถวหกแถวเจ็ดเอ้ยแถวหกแถวหกแถวหกพี่ <laughs> แถมให้ทุกแถวนึงเป็นไง โอ้โหขาดแถวเดียวเมื่อกี้ไม่งั้นนะหวานเจี๊ยบผมบอกเลยแล้วคูณเด้งมาดอกนี้ยังไงเขียวแถวอ๋อโหไม่มี ไม่มีเอาสักสองพันไปไป สองพันเพื่อนไป สักสองพันไปเพื่อนไปได้ไหม ได้ไหม สามหมุนสุดท้ายครับผมว่าไง สองสุดท้ายว่าไง มาดอกนี้แล้วจะเขียวโอ้โหไม่มาสามร้อยสามร้อยหกบาท ผมลิ้นรัวอะไรวะเออขออภัยทุกคนนะเงินรางวัลก้อนโตเหล่านี้สี่ร้อยแปดบาทแล้วเข้ามาสะสมยอดเป็น หนึ่งพันสิบ บาทแล้วจังหวะนี้ โอเคแล้วจะบอกลากันไปกับฟรีเกมนี้แล้วกันนะครับผมนะ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยเนอะโอเคมาฮะ โอเคจบเท่านี้แล้วกันนะวันนี้ถือว่าสวยแล้วซื้อเอาจนได้นะวันนี้ลุยเอาจนได้สุดท้าย ก็จบสวยๆผมนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับผมและเจอกันนะทุกคนนะสวัสดีครับ